สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Return Studio กันอีกเช่นเคยนะครับผมก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับผม วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมารับชมเกี่ยวกับตำนานการ์ดทองกันบ้างนะครับผมหรือว่า LEGEND PLAYER นั่นเองนะครับก็เหมือนเดิมครับจากที่ Iconic Moment ได้เพิ่มเข้ามาในตัวเกมอีก 6 คนนั่นเองนะครับก็วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมารับชมเกี่ยวกับตำนานการ์ดทองกันบ้างนะครับ อันนี้ไม่ใช่คลิปการคาดการณ์แพ็คหรือว่าการยืนยันแพ็คใดๆนะครับผมหรือไม่ใช่ข่าวลงข่าวลือใดๆนะครับผมเป็นเพียงแค่การนำเสนอนักเตะที่ใครหลายๆคนอยากให้เข้ามาเป็นตำนานในตัวเกมนั่นเองนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ part แรกแล้วผมจะนำเสนอแค่ 11 ตำนานก่อนแล้วกันนะครับผมอยากให้ใครมาเพิ่มเติมก็รบกวนช่วยคอมเมนต์บอกมากันได้เลยนะผมเดี๋ยวผมจะมาอ่านคอมเมนต์และก็จะไล่ list รายชื่อมานำเสนอกันต่อใน EP 2 นั่นเองนะครับผมโอเคไปรับชม 11 นักเตะที่ใครหลายๆคนอยากให้เข้ามาในตัวเกมใน part แรกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมไปชมกันเลยครับผม โอเคครับผมมาดูคนแรกกันเลยนะครับ คนแรกที่ผมจะนำเสนอในวันนี้นะครับผมก็คือ เซนเตอร์แบ็กจอมอึดนะครับผมยับสตัมก็หลายๆคนก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะผมในสมัยที่เขาค้าแข้งอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมเป็นคนที่กล้าฟัดกล้าเหวี่ยงกับปาทริกวิเอร่านั่นเองนะครับผมสำหรับยับสตัมนะครับผมปัจจุบันก็อายุ 49 ปีแล้วนะครับผมสัญชาติเนเธอร์แลนด์นั่นเองนะครับยับสตัมและไปดูคนที่ 2 กันบ้างครับผมคนที่2ครับผมมีเซนเตอร์แบ็กที่กล้าฟัดกล้าเหวี่ยงกับวิเอร่าเลยนะครับผมต้องลืมคนนี้ไปไม่ได้ครับผมสำหรับกัปตันในดวงใจครับผมรอยคีน รอยคีนนะผมสัญชาติไอร์แลนด์นะครับผมก็ปัจจุบันอายุ 50 ปีเข้าไปแล้วนะครับผมสำหรับกัปตันในดวงใจของใครหลายๆคนนะครับผมรอยคีน และคนต่อมาครับผมแฟนๆสิงห์บลูน่าจะชอบครับผมมิเชลบัลลักนะครับก็ตำนานของเยอรมนีครับผมทีมชาติเยอรมันนะครับผมรู้ว่าเคยเป็นตำนานของสิงห์บลูด้วยเช่นกันนะครับผมสำหรับมิเชลบัลลักนะครับผมก็กองกลางชั้นยอดเลยครับสำหรับมิเชลบัลลักนะครับผมโอเคไปต่อคนต่อไปครับผมเฟร์นันโดอีเอโรครับผมโอ้โหคนนี้โคตรชอบเลยว่ะเป็นกองหลังจากราชันชุดขาวนั่นเองครับผมปัจจุบันอายุ 53 ปีเข้าไปแล้วนะครับผมสัญชาติสเปนนั่นเองนะครับเขารับใช้ราชันชุดขาวมานานมากๆแล้วผมคนนี้เฟร์นันโดอีเอโรครับผมก็น่าสนใจทีเดียวครับถ้าเกิดมาจริงๆนะ และไปต่อคนต่อไปครับผมหนึ่งในตำนานของเกาะอังกฤษครับผมอลันเชียเรอร์ตำนานผู้โดดเด่นจากนิวคาสเซิลในสมัยนั้นนั่นเองนะครับผมเก่ามากๆครับผมคนนี้ก็รู้ๆกันอยู่ครับผมวีรกรรมของเขานะครับผมสำหรับอลันเชียเรอร์และไปต่อคนต่อไปครับผมกลับมาที่กองหลังกันบ้างครับลิลิยองตูรามครับผมก็เคยเป็นตำนานของ FC บาร์เซโลนามาแล้วเช่นกันนะครับผมสำหรับลิลิยองตูราม และไปต่อกันเลยครับผมสำหรับรุยกอสตาผมหรือว่ารุยส์มานูเอลเซซ่ากอสตานั่นเองผมสำหรับโปรตุเกสส่งเข้าประกวดกันบ้างนะครับผม และไปต่ออีกหนึ่งตำนานแห่งกองอังกฤษครับผมจอมเหนียวจอมหนืบครับปีเตอร์ชไมเคิลโอ้โหสำหรับปีเตอร์ชไมเคิลนะผมก็ ทุกคนก็น่าจะคุ้นหูกันอยู่แล้วนะผมสำหรับปีเตอร์ชไมเคิลนะครับผมตำนานจอมเหนียวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองครับผมก็ปัจจุบันก็อายุ 58 ปีเข้าไปแล้วนะครับผมตำนาน goalkeeper ของเรานะครับผมสัญชาติเดนมาร์กนั่นเองครับผมแล้วก็ปัจจุบันก็มีตัวแทนของเขาเลยครับผมที่กำลังค้าแข้งอยู่ในเกาะอังกฤษนะครับผมก็คือลูกชายของเขานั่นเองครับผมสำหรับแคสเปอร์ชไมเคิลก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตำนานในอนาคตแล้วครับผมสำหรับแคสเปอร์ชไมเคิลนะครับผมโอเคไปต่อคนต่อไปครับคนต่อไปครับผมก็สิงห์บลูก็น่าจะสนใจเช่นกันนะครับผมสำหรับคนนี้เชฟเชนโก้ครับผมโอ้โหคนนี้ก็เก๋าใช้ได้ครับผมสัญชาติยูเครนนั่นเองนะครับเชฟเชนโก้ครับผมก็หนึ่งในตำนานเช่นกันนะครับผมปัจจุบันอายุ 45 ปีเข้าไปแล้วนะครับผมสำหรับเชฟเชนโก้และคนต่อมาครับผมอีกหนึ่งตำนานที่ผมโคตรชอบเลยนะครับผมโคตรชอบแบบทั้งสไตล์การเล่นและก็สไตล์ในตัวเขาอะนะครับผมสำหรับคนนี้ครับผมเทพบุตรเปียทองคำครับผมโรเบโตบัจโจจากอิตาลีนั่นเองนะครับผมสำหรับโรเบโตบัจโจนะครับผมปัจจุบันอายุ 54 ปีเข้าไปแล้วนะครับก็เคยค้าแข้งในสโมสรชั้นนำของอิตาลีมามากมายเลยทีเดียวนะครับสำหรับโรเบโตบัจโจ ถ้ามาจริงๆก็น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวแหละครับผมและคนสุดท้ายใน EP นี้ที่ผมจะมานำเสนอนะครับก็ตำนานของฝรั่งเศสนั่นเองนะครับผมซึ่งอยู่ในหนึ่งในยุคของกาลาติกอสของเรอัลมาดริดด้วยนะครับผมก็คือซีนานินซีดานนั่นเองนะครับผมปัจจุบันซีนานินซีดานนะครับผมอายุ 49 ปีเข้าไปแล้วนะครับผมเป็นคนฝรั่งเศสนั่นเองนะครับก็ปัจจุบันนี้ก็เริ่มมีข่าวอยู่นิดนึงนะครับผมว่าจะกลับมารับงานโค้ชนั่นเองนะครับผมแต่ยังไม่รู้นะครับว่าไปลงตัวกับทีมไหนนะครับก็ต้องติดตามเลยครับผมสำหรับซีนานินซีดานถ้ามาจริงๆเนี่ยคงจะพริ้วน่าดูนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ครับผม 11 คนที่ผมได้นำเสนอใน EP แรกนะครับใครที่ดูจบแล้วก็อยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมแล้วก็ นอกจาก 11 คนนี้อยากให้ใครมากันบ้างก็ลองคอมเมนต์มานะครับผมเดี๋ยวผมจะมาต่อให้ใน EP 2 นั่นเองนะครับผมย้ำว่าอันนี้ไม่ใช่การคาดการณ์หรือการยืนยันใดๆนะครับผมเป็นเพียงแค่การนำเสนอเท่านั้นนะครับผมคนที่อยากให้มาเป็นตำนานในเกมนี้นั่นเองนะครับผมอยากให้ฟังให้จบกันด้วยนะครับผมก็ลองคอมเมนต์มาได้เลยนะครับว่าอยากให้ใครมาเพิ่มเติมกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำต่อให้ใน EP 2 นั่นเองครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับก็อย่าลืมครับผมคอมเมนต์มานะครับว่าอยากให้ใครมานะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันใน EP 2 นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ